สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับวันนี้เป็นวันครบรอบ 40 ปีของเหตุการณ์เรียกร้องประชาธิปไตยของนิสิตนักศึกษาและประชาชนนะครับเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2516 นะครับนอกจากกิจกรรมในเรื่องของการทำพิธีทางศาสนาแล้วก็มีการวางพวงมาลา มีการสดุดีวีรชน 14 ตุลารวมทั้งมีการปาฐกถาพิเศษนะครับของอดีตวีรชน 14 ตุลาหลายต่อหลายท่านด้วยกันนะครับและอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าปีนี้ครบรอบ 40 ปี 14 ตุลานั้นการจัดงาน ของคนเดือนตุลาก็มีการแตกออกเป็น 2 กลุ่มนะครับมีการจัดกันคนละวันซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึง ความขัดแย้งในเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองของคนเดือนตุลาได้อย่างชัดเจนนะครับ กลุ่มหนึ่งก็เห็นว่าเรื่องของปัญหาอุปสรรคของการพัฒนาประชาธิปไตยตลอดเวลา 40 ปีที่ผ่านมานั้นก็เป็นเรื่องของการยึดครองอำนาจของชนชั้นนำนะครับเรื่องของวัฒนธรรมทางการเมืองที่เป็นแบบอำนาจนิยมเรื่องของฝ่ายประชาธิปไตยที่ยังคงไม่มีความเป็นเอกภาพนะครับดังนั้นก็มีการเรียกร้องด้วยเหมือนกันนะครับว่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของประชาชนนั้นควรที่จะต่อสู้เพื่อที่จะพัฒนาระบบการเมืองมากกว่าที่จะคอยปกป้องรัฐบาลหนึ่งรัฐบาลใดหรือว่าพรรคการเมืองหนึ่งพรรคการเมืองใดนะครับขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็เห็นว่าอุปสรรคและปัญหาของการพัฒนาประชาธิปไตยในประเทศไทยนั้นก็คือเรื่องของระบบทุนนิยมหรือว่าเรื่องของระบบทุนที่เข้ามาครอบงำการเมืองกลายเป็นเผด็จการที่สมบูรณ์ในการเมืองไทยในยุคปัจจุบันนะครับก็จะเห็นว่าความคิดเห็นค่อนข้างจะแตกต่างกันค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับอุดมการณ์หรือเจตนารมณ์ของคนเดือนตุลานับจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นั้นเส้นทางของการเดินทางไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์จะยาวไกลแค่ไหนนะครับวันนี้รายการฟันธงจะมาฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้นะครับจากนักประวัติศาสตร์ด้านการเมืองนะครับอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับพูดคุยกับอาจารย์ในช่วงหน้าครับ แขกรับเชิญที่จะมาพูดถึงโอกาสครบรอบ 40 ปี 14 ตุลานะครับอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการอาจารย์ครับ 40 ปีของเส้นทางประชาธิปไตยของประเทศไทยก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคขวากหนามมาเยอะนะฮะรวมทั้งผ่านการนองเลือดมาหลายต่อหลายครั้งเหมือนกันอาจารย์คิดว่าปัญหาสำคัญที่สุดของความล้มเหลวจะว่าอย่างนั้นก็ได้หรืออุปสรรคสำคัญของการที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะทำให้ประชาธิปไตย มั่นคงยืนยาวได้นานเนี่ยมันมาจากอะไรบ้างอาจารย์
ผมคิดว่าการต่อสู้เพื่อได้มาซึ่ง ประชาธิปไตย ซึ่งหมายถึงว่า ต้องมีสิทธิเสรีภาพมีความเสมอภาค
อืม
แล้วก็มีภราดรภาพเนี่ยนะครับ
ครับ
ยังไม่ เสด็จน้ำ
อืมครับ
เกมนี้ยาวมากนะครับถ้ามองแล้วเนี่ย 14 ตุลาคม 2516 ครบรอบ
ครับ
40 ปีในปีนี้นั้น ด้านหนึ่งเรามองว่าเป็น หมุดหมายสำคัญของ เส้นทางเดินอันยาวไกลของ
อืม
ประชาธิปไตยไทยใช่ไหมครับ
ครับ
ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็มองได้ว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรง ของการใช้อำนาจของรัฐ
ครับ
ต่อประชาชนของตนเอง ก็ ยังอีกไกลครับ
ยังอีกไกลฮะ
ครับ
แต่อาจารย์ฮะอาจารย์หลายคนกังวลเหมือนกันนะครับว่า คนเดือนตุลาที่มีความขัดแย้งแตกแยกกันณตอนนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นอุปสรรคสำคัญไหมครับกับการที่จะสร้างความเป็นประชาธิปไตยที่เข้มแข็งขึ้นในอนาคต
จะว่าเป็นอุปสรรคก็เป็นนะแต่ว่าจะว่าเป็นปกติธรรมชาติของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ที่มีในโลกนี้ในระยะ200 กว่าปีเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องไม่ผิดปกติ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม
นะ พูดง่ายๆว่าควรจะทำใจซะ
อืมทำใจกับความขัดแย้งแบบนี้
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่จะเป็นปัญหาสำหรับประชาชนก็คือว่าถ้าเกิดความขัดแย้งแบบนี้ความโต้เถียงการที่จะ ต่อสู้กันในเชิงอุดมการณ์ประชาธิปไตยที่มันไม่ค่อยจะไปด้วยกันได้แบบนี้เนี่ยประชาชนก็คิดว่า มันจะนำมาซึ่งความขัดแย้งอีกระลอกแล้วก็มันจะมาเป็นปัญหาอีกแล้วมันก็จะนำมาซึ่ง อุบัติเหตุทางการเมืองอะไรต่ออะไรอีกมากมายในอนาคตซึ่งอันนั้นก็เป็นสิ่งที่อาจารย์คิดว่ามันเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อีกเหมือนกัน
ถ้าใช้วิชาประวัติศาสตร์นะครับก็ต้องบอกว่า
ครับ
เรามองย้อนกลับไป3ปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เหตุการณ์ เมษาพฤษภา 2553 มองย้อนกลับไปอีกก็คือเหตุการณ์พฤษภา 2535 ซึ่งบางคนเรียกว่าพฤษภาทมิฬ
ครับ
แต่ผมไม่เห็นด้วยนะครับผมคิดว่า
อืม
คงจะเป็นพฤษภาเลือดแบบไทยนี่แหละไม่ใช่ทมิฬนะครับทมิฬอยู่อินเดียใต้ไม่รู้เรื่องด้วย
ครับ อืม
มองกลับไปอีกก็คือ6 ตุลา 2519 ใช่ไหมครับ37
ครับ
ปีที่แล้วมองกลับไปอีกก็14
อืม
ตุลา 2516 40 ปีที่แล้ว
ครับ
มันก็มีความขัดแย้งมี การนองเลือดมาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงไม่มองโลกในแง่ดี
อืม ครับ
สวยหรูจนเกินไปนะครับ
อืม
ในแง่ที่จะเกิดความปรองดองอะไรกันง่ายๆแล้วก็ จะจบลงง่ายๆในตอนนี้นะครับ ถ้าประวัติศาสตร์เป็นบทเรียนของเราเนี่ยเราก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วยิ่งถ้าเราไม่เรียนประวัติศาสตร์ไม่มีความ
ครับ
ความพยายามที่จะเข้าใจประวัติศาสตร์เนี่ยผมก็คิดว่าซ้ำรอยอีกแน่ๆไม่ต้องห่วงครับ
อืมครับอาจารย์ถ้าอย่างนั้นในสถานการณ์ที่ เราเห็นพัฒนาการประชาธิปไตยมาเยอะแล้วขณะเดียวกันก็เห็นปรากฏการณ์ของประชาชนที่มีความตื่นตัวมากขึ้นในทางการเมืองแต่ก็ มันก็มีความข้อกังวลอีกว่าความตื่นตัวของประชาชนที่เกิดขึ้น จากการต่อสู้หรือการเรียกร้องประชาธิปไตยในความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยในเส้นทางที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเป็นสองขั้วสองฝ่ายอีก อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องทำใจที่จะยอมรับกับความขัดแย้งนี้เหมือนกัน
คงจะต้องบอกว่าไม่ผิดปกตินะครับ
ไม่ผิดปกติอีกนะ
ผมคิดว่าถ้าเราดูประชาธิปไตยของอังกฤษซึ่งเราดูจะชื่นชอบกันมากๆเนี่ยนะถ้ามอง ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของอังกฤษก็แสดงว่า อะไรล่ะมันมีปัญหาอย่างนี้มาตลอดเวลามันก็ต้องสู้แล้วก็ทำให้เกิดการพัฒนาเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ
ครับ อืม
ไม่มีการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในประเทศไหนในโลก ที่ได้มาด้วยสันติ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไม่ว่าจะเป็นอเมริกาไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นจีน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าอย่างที่ผมบอกว่า
ครับ
ต้องทำใจแล้วถ้าเผื่อเราไม่เรียนรู้ประวัติศาสตร์
อือฮึ อือฮึ
เราก็ซ้ำรอยอยู่เนี่ย นะครับผมคิดว่า
อืม
ถ้าเราดูอย่างที่ผมว่าเหตุการณ์4เหตุการณ์คือ
ครับ
2516 2519 2535 2553เนี่ยนะ ไม่พยายามเรียนรู้จากประวัติศาสตร์เนี่ยนะยังมีความเป็นอประวัติศาสตร์กันอยู่
อืม ครับ
ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยก็
อือฮึ อืมๆ
ซ้ำรอยครับซ้ำรอย
ครับครับหลายคนมองว่าอุปสรรคที่ทำให้ประชาธิปไตย ไม่พัฒนาอย่างที่อาจารย์เสกสรรประเสริฐกุลได้พูดไว้ก็บอกว่าอุปสรรคสำคัญหรือว่าความล้มเหลวที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ชนชั้นนำยังคงไม่ยอมที่จะปล่อยวางอำนาจเรื่องของวัฒนธรรมทางการเมืองที่เป็นอำนาจนิยมจนเกินไปและเรื่องของ ฝ่ายประชาธิปไตยที่ไม่คงเส้นคงวา อาจารย์คิดว่านี่คือองค์ประกอบสำคัญไหมครับ
คือผมคิดว่าถ้าเรา ติดตามนะฮะงานเขียนงาน คิดอะไรของนักวิชาการชั้นนำของไทยเนี่ยนะครับผมว่าเอ่ยชื่อว่าเป็นอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์ก็ดีอาจารย์ผาสุกพงษ์ไพจิตรก็ดีแล้วรวมทั้งอาจารย์เสกสรรประเสริฐกุลที่
ครับ
พูดในวันนี้กับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับผมว่า จะมีการมองว่า ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั้น ถ้าภาพรวมๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของอำนาจเก่าบารมีเก่า ทุนเก่า
อืม
ซึ่งกำลังปะทะ
ครับ
กับอำนาจใหม่ทุนใหม่แล้วก็ อาจจะเรียกว่าบารมีใหม่ก็ได้นะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นความขัดแย้งที่เราเห็นชัดเจนมากๆแล้วถ้ามองอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะฮะผม มีความรู้สึกว่า ความตื่นตัวทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยในเมืองไทยไม่เคยมีมากเท่ากับขณะนี้
ครับ
ที่กำลังเกิดขึ้นแล้วเห็นอยู่กับตาเรา
อืม
ในขณะนี้เนี่ย
ครับ
ถ้ามองว่ามีพัฒนาการไหมต้องบอกว่ามีพัฒนาการนะครับ
อือฮึ ครับแต่ว่าความตื่นตัวอันนี้เป็นความตื่นตัวที่จะ นำไปสู่การเห็นพัฒนาการของประชาธิปไตยที่จะ มั่นคงขึ้นแล้วก็ยืนยาวขึ้นในอนาคต
ก็ต้องบอกว่า เป็นอย่างนี้นะครับในแง่ที่ว่าผมคิดว่าเราเนี่ยบางทีโดยเฉพาะเราในที่นี้ของผมก็คือคน
อืม ครับ คนไทยส่วนใหญ่
แบบเราเท่าๆท่านๆเนี่ยนะครับคือค่อนข้างระดับสูง
ครับ ครับ
ชนชั้นกลางเก่า
อาครับ
อย่าง ผมอย่างพรรคพวกเนี่ยนะฮะ
อะฮะ
ก็ หวั่นวิตก นะครับหวั่นวิตกความขัดแย้งเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย มันมีคนอีกจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นชนชั้นกลางใหม่
ครับ
นะครับ จะเป็นคนชาวกรุง อย่างพวกเรา ก็ไม่ใช่จะเป็นชาวบ้านชนบทเกษตรกรก็ไม่เชิงนะมันมีคนที่ผมคิดว่า
ครับ
พัฒนาขึ้นมา เป็นชนชั้นกลางใหม่แล้วอยู่ระหว่างชนบทกับเมือง
อือฮึ
นะครับคนเหล่านี้ผมว่าเข้ามาต่อรอง
อืม
เรียกร้องสิทธิเสรีภาพแล้วที่สำคัญคือความเสมอภาค
ครับ
นะครับผมคิดว่าอย่างคำพูดที่บอกว่าสองมาตรฐานเนี่ยเขาต้องการมาตรฐานเดียว
อา ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ในแง่ของผมมองว่าเป็นการพัฒนา
อืม
ประชาธิปไตยของไทยไม่สวยหรู
ครับ อา
อย่างที่เราอยากได้
อา <chuckles> ครับอาจารย์คิดว่าเส้นทความตื่นตัวของชนชั้นกลางใหม่
นะครับ
จะมีเส้นทางที่ยืนยาวแค่ไหนหรือว่าสุดท้ายมันอาจจะไปสะดุดหยุดลงอีกในอนาคตหรือว่า อาจารย์มองกระแสนี้ในอนาคตยังไงครับมันจะมากขึ้นหรือสุดท้ายมันอาจจะต้องทำให้ บิดเบี้ยวไปหรือน้อยลงไปหรือแตกกันไป
เส้นทางเดินประชาธิปไตยของสังคมไทยเส้นทางเดิน ประชาธิปไตยของสังคมในโลกนี้นะครับ ทุกประเทศ คดเคี้ยว
ครับ
<laughs> มันไม่ไหลตรงอะฮะ
อืม
มันเหมือนแม่น้ำอะมันก็ไหล
อืม
เนี่ยฮะ
ครับ
อ้อมไปอ้อมมาซับซ้อนมากๆความฝันของคน
ครับ
บางคนที่จะเห็นอะไรที่มัน โลกสวยงดงามอะไรทำนองนั้นนะครับเต็มไปด้วยสันติสุข ความปรองดองอะไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่ายากมาก
อือฮึ
ยิ่งสังคมมีความ แตกต่างกันมากๆนะครับผมคิดว่าถ้าเราดูเนี่ยนะฮะปัญหาของ
ครับ
สังคมไทยปัจจุบันเนี่ย แม้ว่าเราจะมีสิทธิเสรีภาพมากทีเดียวเมื่อเทียบกับหลายๆประเทศเนี่ยแต่ผมคิดว่า ความเท่าเทียมกันความเสมอภาคกันทางเศรษฐกิจเนี่ยโอ้โหมัน
อืม
มหาศาลเลยนะคนมีกับคน
ครับ
ไม่สู้จะมีนักเนี่ยมันจะต่างกันมาก
อืม
เป็นที่ซึ่งผมว่ามีความ ช่องว่างระหว่าง ชนชั้นเนี่ย
ครับ
สูงเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ
อืม ครับครับอาจารย์พูดถึงเรื่องของการให้ประชาชนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เรียนรู้บทเรียนการต่อสู้บนเส้นทางประชาธิปไตยสายนี้นะครับ อาจารย์คิดว่าในส่วนของกลุ่มชนชั้นนำ ได้เรียนรู้ การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและเข้าใจบริบทของการต่อสู้หรือพลังประชาธิปไตยในโลกยุคปัจจุบันมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมคิดว่าใช้คำว่าเรียนรู้เนี่ยคงจะไม่ใช่นะเรียนแต่ไม่รู้มากกว่านะครับผมคิดว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงเป็นปัญหาของความขัดแย้งอยู่
อืม
ในปัจจุบันนะครับ
ครับ
คือเรา คิดว่าคนชั้นสูงคนที่มีการศึกษาระดับอย่างน้อยปริญญาตรี
อืม
ขึ้นไปเนี่ยนะฮะ ทั้งเรียนในต่างประเทศอะไรก็ตามไปมหาวิทยาลัยดีๆทั่ว
ครับ
โลกอะไรก็ตามเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เข้าใจเรื่องของประชาธิปไตยน้อยกว่าชาวบ้านซึ่งมี ความรู้ไม่มากด้วยซ้ำไปอันนี้เป็นความรู้สึกของผมจากการที่ ศึกษามาเป็นเวลานานนะครับ
อืม
ในวิชาประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนี่ย
ครับ
ปัญหาอยู่ข้างบนมากกว่าข้างล่าง
อืมใช่แต่ทีนี้ เราจะ เห็นการเปลี่ยนแปลงข้างบนอย่างไรที่จะสอดรับแล้วก็เป็นไปกับกระแสของข้างล่างครับ หรือไม่มีโอกาสที่จะเห็นหรืออย่างไร
ต้องถูกสถานการณ์บีบบังคับให้เห็นในที่สุดผมคิดว่า
อ๋อ
เห็นแต่ไม่ยอมรับเนี่ยเยอะมากผมคิดว่าอาจจะเห็นนะครับตอนนี้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับผมคิดว่า
อืม ครับ อืมๆ
ในด้านหนึ่งความตื่นตัวของประชาชนชาวไทย นั้นไม่เคยมี เหมือนอย่างในปัจจุบันมาก่อน
ครับ
และผมคิดว่าความรับรู้ว่า ระบอบประชาธิปไตยที่ต้อง มีเรื่องของสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคเนี่ยมันต่อรองได้ ด้วยการที่ ใช้ การเลือกตั้ง
อือฮึ
ใช้ระบบรัฐสภานะครับผมคิดว่าคนระดับ
อืม
ล่างเนี่ย รู้แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าจะให้เขายอมเหมือนอย่างที่เคยมานั้น
อืม
เป็นไปไม่ได้ครับ
ครับอาจารย์คิดว่าเรื่องของคนเหลืองคนแดง ขั้วแดงขั้วเหลืองเนี่ยนะครับหรือแม้การมีอยู่หรือไม่มีอยู่ของคุณทักษิณเนี่ยเป็น ปัจจัยสำคัญมากน้อยแค่ไหนต่อวิถีทางประชาธิปไตยที่จะเดินต่อไปในอนาคตของบ้านเราครับ
คือผมคิดว่าบางคนพยายามพูดว่าเราต้องก้าวให้พ้นใช่ไหมครับ
อา
ก้าวให้พ้นคุณทักษิณก้าวให้พ้น
ความเป็นสี
ความขัดแย้ง
อา
อะไรเสื้อสีอะไรเนี่ย
เชิญอาครับ
ผมเดาว่า ยาก นะครับ
มันยังคงมีสีอยู่อย่างงี้เหรอครับ
คนนี้มันกี่ปีมาแล้วอะที่เรา
เออ
<laughs> ทะเลาะกันเรื่อง
ครับ
สีเนี่ยนะฮะจนไม่รู้กี่สีนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วยกัน ใส่สีเข้ามาจนกระทั่งมาถึงตอนนี้แล้วบอกว่าไม่มีมันคงไม่ได้อะนะมันอาจจะต้อง
อืม
เดินไปจนกระทั่งสะเด็ดน้ำกันนะรู้เรื่องกันไปข้างถึงอาจจะตกลงกันได้นะครับ
อืม อืม
การปรองดองที่มีความพยายามจากหลายฝ่ายเนี่ยมันดูเกิดขึ้นยากๆก็เพราะอะไรอ่ะผมว่าเพราะมันยัง
อือฮึ
บางคนอาจจะมีความหวังอ่ะนะ
อือฮึ
มันอาจจะฟลุกอ่ะ
ครับ
ชนะได้ก็ได้อะไรทำนองนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเราจึงเห็นว่าความพยายามที่จะ
อาครับ
ปรองดองกันอะไรแต่อะไรมัน
อืม
ดูแสนจะยากเย็นคือถ้าเราดูนะครับ
ครับ
เหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 ก็ดี 6 ตุลาคม 2519 ก็ดี พฤษภา 2535 ก็ดีเนี่ย มีการนิรโทษกรรมมีการอภัยโทษกันมันจบเกมไปแต่ทำไมกรณีนี้
ครับ
2553 มันถึงยากเย็นขนาดนั้น
อืม
แสดงว่ามันยังไม่สะเด็ดอ่ะ ไม่สะเด็ดน้ำอ่ะมันก็เลย
อ๋อ
กะฟลุกว่า
อืม กาฟลุกว่าจะ
<laughs> มีส้มหล่นอีกก็ได้อะไรทำนองนั้น
<chuckles> จะ อ๋อ ครับครับครับอาจารย์อย่างตอนนี้เนี่ยการต่อสู้ของคนเหลืองคนแดงการต่อสู้ของประชาชนการตื่นตัวของประชาชนเนี่ย ก็จะติดยึดอยู่กับพรรคการเมืองหรือฝ่ายการเมือง
ครับ
อันนี้จะเป็นส่วนดีหรือไม่ดีต่อการพัฒนาประชาธิปไตยฮะ
ถ้าโดยหลักการแล้วมันก็ต้องดีสิครับนะมันเพียงแต่ว่า เราถามมาจากจุดไหนล่ะเรา
อืม
ถามมาจากจุดที่ ไม่ค่อยจะชอบไอ้พรรคการเมืองที่มันชนะการเลือกตั้งอยู่เรื่อยๆเนี่ย
อา <chuckles> ครับอะฮะ
ใช่ป่ะ <laughs> ผมว่าถ้าโดยหลักการแล้วมันก็ต้องมีพรรคการเมืองนะฮะประชาธิปไตยที่ไหน
แต่เรา ครับ
ในโลกไม่มีพรรคการเมือง
ครับ แต่อาจารย์เสกสรรบอกว่าถ้าจะต้องต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยควรจะเป็นการต่อสู้เพื่อพัฒนาระบอบการเมืองมากกว่าที่จะคอยปกป้อง
ใช่ไหมครับ
รัฐบาลหนึ่งรัฐบาลใดพรรคการเมือง
คือมันต้องให้
ครับ
เสียงของประชาชนเนี่ยบีบบังคับ พรรคการเมืองให้ปฏิบัติตามความต้องการของประชาชน
ครับ
ใช่ไหมครับผมคิดว่า อันนี้เนี่ยคือถ้าเราดู พัฒนาการของประชาธิปไตยไทยพัฒนาการของพรรคการเมืองของไทยอ่ะมันแทบไม่มีโอกาสได้พัฒนาใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเราดูแล้วเนี่ย ประเทศไทยก็ มีสถิติการ
อือฮึ
ปฏิวัติรัฐประหาร
ครับ
2-3 ปีครั้งหนึ่งรัฐธรรมนูญใช้มา 2-3 ปีก็ยกเลิกไปจนกระทั่งเราก็เป็นอันดับ
ครับ
top ของโลกเนี่ยแล้วจะไป หวังว่าพรรคการเมืองจะพัฒนาได้อย่างไร
อือฮึ
ใช่ไหมครับไม่มีโอกาสให้พรรคการเมืองนะแล้วที่กำลังทำกันอยู่ก็คือว่า
อืม
ถ้าพูดถึงพรรคการเมืองแล้วนักการเมืองแล้วมันเลวหมด ใครเป็นคนพูดล่ะ
อาครับ อืมทีนี้ถ้าดูจาก เรื่องของประชาธิปไตยที่ประชาชนตื่นตัวแต่ว่าในมุมโอเคชนชั้นนำก็เราก็ยังคงรอดูว่าจะมีการปรับตัวแค่ไหนแต่ถ้ามาดูในระบบการเมืองมาดูตัวนักการเมืองเองมาดูตัวพรรคการเมืองเองเนี่ย การที่จะประกาศเจตนารมณ์ประกาศนโยบายว่าต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ย พรรคการเมืองเหล่านี้ที่ประกาศแบบนี้เนี่ยนะฮะซึ่งก็มีกันอยู่ทุกพรรค เราสามารถที่จะฝากความหวังได้ไหมครับว่าเขาจะเป็นการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยจริงๆหรือมันมีอะไรที่แฝงเร้นอยู่
ผมคิดว่ายากนะครับในการที่จะไปแหวะหัวใจเขาว่าไอ้นี่มัน สุจริตจริงใจหรือเปล่าอะไรทำนองนี้มันต้องดูการกระทำของเขานะครับต้องดูการกระทำ
ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องประกาศเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมฮะผมคิดว่าไม่มีใครกล้าบอกกูไม่เป็นประชาธิปไตยอะ
อา <chuckles> ครับ
ทั้งที่เป็นอประชาธิปไตยกันเยอะแยะใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมว่ามันต้องดูที่การกระทำแล้ว ผลที่ การกระทำของเขาเนี่ยมันตกอยู่กับ
อืม
ประชาชนส่วนใหญ่หรือเปล่า
อืม
นะครับอันนั้นคือตัวพิสูจน์
ครับ ครับ อาจารย์มองอย่างไรกับนักวิชาการหรือว่าอดีตคนเดือนตุลาบางคนก็บอกว่าอุปสรรคของการพัฒนาประชาธิปไตยของไทยมาจากการถูกครอบงำโดยระบบทุนที่เข้ามาครอบงำการเมืองมาครอบงำจนทำให้การเมืองเป็นเผด็จการ
คงจะหนีไม่พ้นนะ
ครับ
ในโลกนี้ผมยังนึกไม่ออกหนีพ้นระบบทุนยังไงทุน โลกาภิวัตน์
อืม
หรือทุนในประเทศ
อืม
มันก็ทุนทั้งนั้นอ่ะ
ทุนครับ
ผมคิดว่ามันทำอย่างไรที่เราจะสามารถจะ มีอำนาจต่อรองกับบรรดา
ครับ
นายทุนทั้งต่างชาติและนายทุน ไทยเองครับ
อืมอืม อาจารย์จริงๆประชาชนอาจจะยังคงสงสัยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจตนารมณ์ของ คนเดือนตุลาโดยเฉพาะ14ตุลาเนี่ย เจตนารมณ์ประชาธิปไตยของเขาเป็นอย่างไรอาจารย์ เพราะอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ในขณะนั้น
ผมคิดว่าถ้าเรากลับไปหมุดหมายที่สำคัญของ
ครับ
14 ตุลาคม 2516 นะเขาต้องการประชาธิปไตยเขาต้องการสิทธิเสรีภาพเขาต้องการรัฐธรรมนูญ
อืม
เขาไม่ต้องการคณาธิปไตย
อืมนั่นคือเจตนารมณ์
ผมคิดว่าตรงนี้แหละที่ชัดเจนมากๆนะครับแต่ว่าเขา
อืมครับ ครับ
40 ปีผ่านไปแล้วกลายเป็นอย่างไรนั้นอีกคนละประเด็น
อืม
ใช่ไหมฮะคนเราเวลาเปลี่ยน อะไรมันก็เปลี่ยนเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ
ครับ อืมอืม
บางคนก็อาจจะ ทำงาน เชงเม้งกันแล้วก็ได้
ครับครับเจตนารมณ์อันนี้จะต้องใช้ระยะเวลาอีกนานแค่ไหนครับถึงจะเป็นจริง
ไม่รู้จบครับ
ไม่รู้จบ
ก็คุณคิดดูนะเอาง่ายๆนะฮะ กว่าประชาธิปไตยอเมริกาจะได้คนผิวดำอย่างโอบามามาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ผมว่า200 ปีนะครับ
เออ ครับ 200 กว่าปีของเรานี่80กว่าปี ยะ <chuckles>
ยังเป็น
ครับ
เบบี้อยู่
ครับถ้าอย่างนั้นอาจารย์ฮะสุดท้ายอาจารย์คิดว่า บทเรียนสำคัญที่สังคมไทยควรที่จะ ระลึกถึง ในโอกาสครบรอบ 40 ปีเหตุการณ์ เรียกร้องประชาธิปไตย 14 ตุลา 16 คืออะไรอาจารย์
ผมคิดว่ามันต้องกลับไปอย่างคำขวัญที่เขาใช้กันในงานนี้นะฮะให้พิทักษ์เจตนารมณ์ของวีรชน 14 ตุลาคือพิทักษ์ประชาธิปไตยสมบูรณ์
อืม
นะมุ่งไปสู่ประเด็นจุดนั้นของความเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์แปลว่า
ครับ
เราได้มาแล้วในระดับหนึ่งคือสิทธิเสรีภาพ
ครับ
นะครับใช้เป็นภาษาอังกฤษว่าเป็น liberty ก็ได้ freedom ก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าความเสมอภาคเนี่ย
อือฮึ
equality เนี่ยเรายังไม่มี
อืม อืม
แล้วเราก็ยังไม่มี สิ่งที่เรียกว่าภราดรภาพ
ครับ
นะครับคือการสมานฉันท์ การไม่อะไรล่ะผมคิดว่าสร้างความเกลียดชังกันอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะใน สื่อกระแสหลักหรือว่าใน
อืม
<laughs> โซเชียลมีเดียอะไรนะครับใน
ครับ
Facebook ทำนองนั้นนะครับ
อือฮึครับแต่ว่าการจะได้มาซึ่งเจตนารมณ์ ของความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ก็ต้องเป็นระยะเวลาที่อาจารย์พูดว่าอาจจะไม่รู้จบก็ได้ใช่ไหม
ผมคิดว่าไม่จบ
ไม่จบนะ
นะฮะมันก็ต้องเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่จบในชั่วชีวิตของเรา อา ครับ
มันเพียงแต่ว่าจะเดินไปอย่างไรไม่ให้เกิดความรุนแรงหรือนองเลือด มากเท่าที่เคยเป็นมานะอันนี้ผมถึงว่าการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ทางเดินของประชาธิปไตยนั้นสำคัญมาก
อืม ครับ อืม
ไม่ใช่เพียงแค่ 14 ตุลา
ครับผม
2516 นะครับผมคิดว่าต้องกลับไป
อืม
24 มิถุนา 2475 ต้องกลับไปยังกบฏประชาธิปไตยรศ130
อืม
อะไรทำนองนั้นต้องกลับไปไกลมากๆครับ
ครับครับ ครับครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากสำหรับรายการในวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ